ที่อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะคุณพิธาก็ออกมาคุยโวเลยบอกว่าภูมิใจดูดเนี่ยก็เคยแพ้ผมนะพร้อมกับเตือนนายกอนุทินว่าอย่าให้การเมืองเนี่ยนำบ้านเมืองค่ะแนะนำรัฐบาลเฉพาะกิจเร่งกู้ศรัทธาด้วยผลงานจริงไม่ใช่คำพูดพร้อมกับปกป้องพรรคประชาชนว่าไม่ใช่ฝ่ายค้ำค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองปัจจุบันโดยระบุว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในยุคการเมืองเฉพาะกิจที่มีนายกเฉพาะกิจเข้าสู่อำนาจแบบเฉพาะกิจซึ่งจำเป็นต้องสร้างสมดุลระหว่างการแก้ปัญหาของประเทศกับการทำตามข้อตกลงทางการเมืองกับฝ่ายค้านพร้อมเตือนรัฐบาลเสียงข้างน้อยให้ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักส่วนฝ่ายค้านก็มีกลไกตรวจสอบที่เข้มแข็งมากและพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำงานได้จริงเช่นการอภิการอภิปรายเชิงนโยบายที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีพอสมควรส่วนข้อครหาที่ว่าพรรคประชาชนไปสนับสนุนรัฐบาลและกลายเป็นฝ่ายค้ำนายพิธาบอกว่าพรรคประชาชนไม่ใช่พรรคค้ำอำนาจรัฐบาลเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้กลไกสภาตรวจสอบอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทำงานของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนผมว่าพรรคประชาชนพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ฝ่ายค้ำเพียงแต่รัฐบาลต้องทำตามสัญญาเพราะ branding ของพรรคภูมิใจไทยก็คือพูดแล้วทำถ้าพูดแล้วไม่ทำก็เสียของแล้วจะใช้สโลแกนนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้อย่างไรนายพิธายังเตือนนายอนุทินว่าควรเน้นการบริหารบ้านเมืองมากกว่าการเมืองนะคะอย่าปล่อยให้การเมืองเนี่ยนำบ้านเมืองโดยเฉพาะในช่วงสี่เดือนสุดท้ายก่อนยุบสภาเพราะว่ายังมีภารกิจสำคัญทั้งในเวทีอาเซียนการเลือกตั้งเมียนมาและการแก้ปัญหาด้านนิติรัฐที่กระทบต่อเศรษฐกิจไทยเมื่อถามว่ายืนยันได้หรือไม่นะคะว่าการที่พรรคประชาชนเนี่ยทำ เอ็ม โอ เอ กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะไว้ใจได้อย่างไรนะคะคุณพิธาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเองทำตามสโลแกนของพรรคเพื่อใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่หรือว่าจะเสี่ยงในระยะสั้นเพื่อที่จะสูญเสียความเป็นตัวตนของพรรคในระยะยาวแล้วก็ขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนเองด้วยนะคะว่า จะใช้กลไกนะคะจะใช้กลไกได้ดีที่สุดหรือไม่หากตอบแบบส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นภูมิใจดูดนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะนะตอนที่ดูดผมมาเนี่ยก็แพ้ผมหมดเลยนะสมัยก่อนเนี่ยจำได้ไหมคนที่โดนดูดเนี่ยก็จะต้องรู้ว่ามีแผลนะคะเป็นแผลทางการเมืองตลอดชีวิตประชาชนก็จะลงโทษเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งส่วนตัวแล้วเนี่ยในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ไม่มีความกังวลเพราะเป็นคนละยุทธภูมิกันเราไม่ว่าใครการเมืองเก่าการเมืองใหม่อย่างแน่นอนเพราะยุทธภูมิของเราเนี่ยทำงานแบบล่างขึ้นบนในขณะที่ส่วนใหญ่ทำแบบบนลงล่างคนที่ต้องกังวลก็คือคนทำงานการเมืองแบบบ้านใหญ่ใช้กลไกข้าราชการเดินเกมการเมืองมากกว่า คนที่การเมืองนะทำการเมืองแบบล่างขึ้นบนอย่างพรรคประชาชนเนี่ยปัญหามันอยู่ที่การโฟกัสตัวเองโฟกัสตัวหาแคนดิเดตให้ดีที่สุดหายุทธศาสตร์ให้ดีสื่อสารทางการเมืองให้มากขึ้นไม่ต้องสนใจโพลหรือสถิติขอให้มีสมาธินายพิธาย้ำนะบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่ใช่พรรครองรัฐบาลการกู้ภาพลักษณ์ต้องทำผ่านผลงานจริงไม่ใช่เพียงการแก้ข่าวทางการเมืองพร้อมฝากเตือนนายกรัฐมนตรีว่าการเป็นนายกเฉพาะกิจที่ต้องทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบสูงสุดต่อประชาชนและนายพิธาก็ปิดท้ายนะคะด้วยการแซวเป็นการแซวเชิงเหน็บแนมบอกว่าซักผ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาตอบคำถามสื่อมวลชนด้วยนะครับท่านนายกค่ะ